คุณผู้ชมคะเห็นหมอกลงหนาแบบนี้แน่นอนค่ะเป็นการยืนยันถึงเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ของบรรยากาศการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ อากาศที่หนาวเย็นค่ะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมความงามทางธรรมชาติโดยเฉพาะที่บริเวณต้นเมเปิลบริเวณหลังแปตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นใบสีแดงเกือบทั้งต้นท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าระวังช้างป่าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะและประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการประกาศปิดพื้นที่อุทยานเพื่อเฝ้าระวังช้างป่าพร้อมกับวางมาตรการมีการพูดคุยหารือกันในพื้นที่นะคะเพื่อจะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหลังจากมีข้อมูลและก็ภาพถ่ายยืนยันค่ะว่ายังคงมีช้างป่าวนเวียนอยู่ใกล้กับบริเวณจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะที่บริเวณภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์รุนแรงครั้งแรกที่เกิดขึ้นในพื้นที่การท่องเที่ยวแห่งนี้แต่ว่าทุกฝ่ายบอกว่าประมาทไม่ได้ค่ะจำเป็นที่ต้องสร้างความเข้าใจเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุดนะคะ จากการไปสอบถามนักท่องเที่ยวค่ะบอกว่าแม้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่ว่าตั้งใจที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ภูกระดึงมีการเตรียมความพร้อมเดินกันเป็นกลุ่มเพื่อเพิ่มความระมัดระวังรวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่าความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าถือเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงกระทบกับความเชื่อมั่นและทำให้หลายคนเริ่มหวาดกลัวถึงการมาท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะเพราะว่าเรื่องของฝูงสัตว์ป่าเป็นเรื่องที่ยากจะควบคุมนะคะ ขยับมาดูบรรยากาศอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่อำเภอภูเรือนะคะอากาศหนาวเย็นเหมือนกันถือว่าเป็นอีกสีสันแล้วก็เป็นอีกบรรยากาศที่กระตุ้นให้คนมาท่องเที่ยวมากขึ้นนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ราชการจังหวัดเลยและหลายภาคส่วนค่ะมีการแถลงงานในเทศกาลศิลปะสายหมอกและดอกไม้เทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวครั้งที่
อะไรครับ เล่นหิมะเหรอครับ เล่นหิมะเหรอครับ
สามสิบสอง เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาพักผ่อนท่องเที่ยวที่อำเภอภูเรือซึ่งตอนนี้บอกว่าอุณหภูมิบางช่วงค่ะเป็นแค่สิบองศาต้นๆบางวันดีไม่ดีนะคะอาจจะเหลือเป็นแค่ตัวเลขตัวเดียวค่ะนอกจากจะเตรียมความสนุกสนานอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มกันหนาวแล้วค่ะบรรยากาศตอนนี้ค่ะสีสันมาพร้อมกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ที่ขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆหลายคนบอกว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะคะน่าชวนครอบครัวชวนคนที่รักมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มก็สร้างบรรยากาศได้อีกไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะที่นี่ค่ะที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยได้รับการยกย่องว่าเป็นดินแดนแห่งดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
อะไรครับ เล่นหิมะเหรอครับ เล่นหิมะเหรอ